สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันมาดูกันว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ เออ มาดูกันนะคะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้หลังจากที่คุณดูคลิปนี้แล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างอ่ะมีไพ่ให้เลือกสามกองแล้วกัน กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามอ่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ ตั้งใจอธิษฐานขอให้ไพ่ช่วยบอกทีว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ จากนั้นค่อยๆลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เลยนะ ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอ่ะตั้งจิตเป็นสมาธิกันนิดหนึ่งเนาะ หากคุณสับสนนะ ฟังคำทำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยเนาะ ถ้าเด็ดเดี่ยวกองเดียวได้ค่ะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause เนาะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว มาฟังคำทำนายกันเลย เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะ มาดูกันค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยสิ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว้าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยพลังกายพลังใจเต็มเปี่ยม ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีในตัวค่อนข้างสูง หยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จต้องบอกเลยศัตรูจะแพ้พ่ายใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองไปเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือว่ามีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกอืม ดวงดีดวงแข็งใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้คุณจะรู้เท่าทันใครคิดไม่ดีคุณจะรู้ว่าใครคิดไม่ดีจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างรู้ว่าใครคิดดีรู้ว่าใครคิดร้ายรู้ว่าใครเป็นศัตรูรู้ว่าใครเป็นกัลยาณมิตร เพราะฉะนั้นแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ใครคิดร้ายจะปรากฏตัวใครคิดดีก็จะเห็นคุณงามความดีกันอย่างชัดเจนนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามีโอกาสเหลือเกินว่า ตัวคุณจะถึงฝั่งฝัน อะไรที่รอคอยอะไรที่คุณรู้สึกเอ่อเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มีโอกาสจะสมหวังมีโอกาสจะถึงเส้นชัยนะมีโอกาสว่าจะสมหวังนะหรือว่าได้ในสิ่งที่อยากจะได้นะคะอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะเออดูจากพลังงานตรงนี้ ดวงแรงดวงแข็งใครคิดร้ายพ่ายแพ้แพ้ดวงตัวเองไปดูเหมือนกับว่าหมดเวรหมดกรรมกับสิ่งที่อาจจะ ทำให้ชีวิตไม่ดีอะเนาะใครที่จะเป็นศัตรูใครที่เป็นเป็นเอ่อเข้ามาในชีวิตแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นจะหมดเวรหมดกรรมกันไปยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้เหมือนได้เกิดใหม่ชีวิตฟื้นฟูพลิกฟื้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะดูจากพลังงานตรงนี้เออเห็นไหม ชีวิตจะพลิกฟื้นไปสู่จุดจุดที่ดีขึ้นภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้หากช่วงที่ผ่านมามีติดขัดมีปัญหาอุปสรรคมีสิ่งที่รอคอยมีอะไรที่ไม่ดีนะต้องบอกเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ชีวิตกำลังพลิกฟื้นหรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตไปสู่จุดที่ดีขึ้นพาชีวิตไปสู่จุดที่ดีขึ้นมีข่าวดีมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ชีวิตจะพลิกผันไปสู่จุดที่ดีขึ้นทำให้หัวใจสดชื่นแจ่มใสมีความสุขกายสบายใจมากขึ้นเออ อ่ะต่อมาค่ะกองที่สองกันบ้างนะมาดูกันค่ะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเออภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ขอดูพลังงานหน่อยสิอ่ะ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าได้ชิมช็อปใช้ชาบูหมูกระทะได้สังสรรค์ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จเออ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสได้ไปอิ่มหนำสำราญกับเพื่อนฝูงได้เฉลิมฉลองชัยชนะเฉลิมฉลองความสำเร็จได้ happy ดีดามีความสุขได้พบปะกับสังคมได้สื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้เข้าสังคมได้มี connection ใหม่ๆหรือว่าได้รักษา connection เก่าๆด้วยนะมีโอกาส happy ดีดาได้กินอิ่มหนำสำราญหรืออาจจะมีคนเลี้ยงข้าวเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู support นะรวมไปถึงตัวคุณเองก็มีโอกาสว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อาจจะได้ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลและทำให้จิตใจมันชุ่มชื่นนะเออรู้สึกหัวใจพองโตด้วยอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ การงานสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีธุรกิจต้องบอกเลยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะการเงินก็ต้องบอกว่า happy มีความสุขเงินมีมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาถ้าทำธุรกิจการค้าการขายต้องบอกเลยเงินเข้ารัวๆนะค้าขายร่ำรวยนะค้าขายเฮงๆปังๆนะเออแล้วก็ต้องบอกเลยว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าการงานการเงินธุรกิจอะไรต่างๆมันราบรื่นแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีเป็นช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่คุณบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะติดขัดปัญหาอะไรก็จัดการแก้ไขได้นะราบรื่นจริงๆราบรื่นจริงๆอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้โอ้ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะ ดูเหมือนกับว่าใครคิดไม่ดีก็แพ้ภัยตัวเองไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะเออ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยมีแต่ข่าวดี มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่อะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บรรพบุรุษปกป้องนะ ครูบาอาจารย์อุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูนะ ต้องบอกเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ happy ดีดามีความสุข ได้มีเวลาส่วนตัว บริหารจัดการการเงิน การงาน เวลาก็ได้ดีนะ ดูเหมือนว่ามีเวลาพักผ่อนเต็มที่ มีเวลาที่จะได้ดูแล take care เอาใจใส่ตัวเอง มีเวลาที่จะทำอะไรที่เป็นธุระของตัวเอง มีเวลาที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของตัวเองได้เป็นอย่างดี คือต้องบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ครบเครื่องนะ ทั้งการงานการเงินธุรกิจนะ ความรักอะไรต่างๆ จัดการได้ดีหมด เป็นช่วงเวลาที่คุณ happy มีความสุข ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จ แล้วก็มีความสบายอกสบายใจใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ค่ะ เออ สุดท้ายกองที่สามกันบ้างนะคะ อ่ะ มาดูกองที่สามกันบ้าง มาดูกันค่ะว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ขอดูพลังงานหน่อยซิ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ อ่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีการได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดีย มีการส่องนะ เออ หรืออาจจะมีคนส่องคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เป็นไปได้เหมือนกัน หรือคุณอาจจะส่องใครบางคนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ เออ ติดตามความเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย ดูเหมือนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะมีใครบางคนคิดถึงคุณตามส่องคุณนะ มีคนคิดถึงคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้และตามส่องคุณอยู่ค่ะ เออ และตัวคุณเองก็ดูเหมือนจะคิดถึงเขาเหมือนกันนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นอีกล่ะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ อ้าว มีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีการนัดหมายนัดเดท เออ ถ้าโสดอยู่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าคนที่คุณชอบ หรือคนที่คุณแอบชอบ หรือว่าคนที่คุณ เอ่อ เขาอาจจะแอบชอบคุณ มีโอกาสว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้มีการส่องกันไปส่องกันมาตอบกันไปตอบกันมา แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าจะดิวนัดกันพบปะกัน มีโอกาสชวนกันกินข้าว ชวนกันไปเที่ยว ชวนกัน เอ่อ ไป เอ่อ เดทนะ มีโอกาสเหลือเกินนะ หรือถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนนะ เป็นไปได้เหลือเกินว่ามีโอกาสว่าต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันนะ แล้วก็อาจจะชวนกันไปกินข้าว ชวนกันไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆนะ ส่วนถ้างอนกันอยู่นะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ คืนดีกันแน่นอน นะ เป็นการส่องกันไปส่องกันมาคิดถึงกันไปคิดถึงกันมาสุดท้ายก็กลับมาที่ว่ามีการขอโทษขอโพยง้อกันนะ แล้วก็ขอกลับมาคืนดีกันนะ ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่กันอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าต่างคนต่างคิดถึงกันนะ ต่างฝ่ายต่างคิดถึง ต่างฝ่ายต่างนึกถึง ต่างฝ่ายต่างส่องกันไปส่องกันมา แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะกลับมาคืนดีกัน เออ หรือกลับว่าไม่ใช่กลับมาคืนดีกันสิ คือต่างฝ่ายต่างมีคู่กันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันมีความคิดถึงกันนะ พูดผิดพูดถูกพูดผิดพูดถูกก็คือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนาะต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันหรืออาจจะทำงานกันคนละที่อยู่ห่างไกลกันก็แล้วแต่นะต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันก็เลยส่องกันส่องกันไปส่องกันมาคอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมานะแชทกันไปแชทกันมาแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงกันมากอาจจะมีการนัดหมายชวนกันนะชวนกันไปเที่ยวชวนกันกินข้าวชวนกันดูหนังฟังเพลงนะนัดหมายเพื่อที่จะพบเจอกันหรือว่าชวนกันไปเที่ยววางแผนไปเที่ยวร่วมกันอะไรทำนองนี้นะเพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะเป็นความคิดถึงนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือจะคุณอาจจะคิดถึงใครบางคนและใครบางคนอาจจะคิดถึงคุณแล้วก็เป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะมีการพูดคุยกันมีการสื่อสารกันมีการแอบส่องกันไปแอบส่องกันมาแล้วก็นัดหมายกันนะอาจจะเจอกันวันนี้เลยก็ได้นะนัดกินข้าวนัดไปเที่ยวกันภายในวันนี้นะหรืออาจจะเป็นการนัดหมายล่วงหน้าเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนอะ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย